สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายมาอัปเดตพัฒนาการให้ชมกันค่ะหลังจากที่หยอดเมล็ดบวบแล้วก็ต้นถั่วฝักยาวไปนะคะปรากฏว่าตอนนี้ต้นกล้าเขาเกิดมาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนี่ค่ะ เรียงแถวกันแบบนี้เลยตามจุดที่ต่ายได้หยอดเมล็ดไปนะคะ เล็กๆนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะคะเป็นพวกแบบวัชพืชทั่วไปนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะนี่ค่ะบวบค่ะ นี่ค่ะ ว้าว น่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวแซมๆมาด้วย ทางนี้ของเราก็เป็นต้นผักบุ้งนะที่ต่ายชำด้วยรากค่ะ ทางนี้เป็นผักบุ้งที่หว่านด้วยเมล็ดค่ะนี่ค่ะงอกกันมาแล้ว ถั่วฝักยาวค่ะ อัปเดตให้ดูอ้าวทางนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เนี่ยเขากระจายตัวไม่ค่อยดีเลยนะคะตรงนี้กระจุกกันนะเดี๋ยวต่ายจะรอให้ต้นกล้าเขาโตกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าค่ะนี่ค่ะ ต้นบวบค่ะทุกคนคือเขากระจุกตัวกันอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ต้นนะคะรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้ต้นกล้าเขาโตกว่านี้นะต่ายก็จะย้ายไปปลูกให้เขาห่างกันกว่านี้หน่อยนะคะอันนี้คือเบียดกันมากเกินไป เดี๋ยวจะแย่งอาหารกันเนาะ นี่ค่ะ เกิดขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน หว่านเมล็ดไป อัปเดตให้ดูค่ะว่าเมล็ดที่เราหว่านไปเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวขอมาอัปเดตต้นมะเขือเปราะค่ะที่ปลูกไว้ในล้อยางนะแต่ว่าต้นมะเขือเปราะพวกนี้ก็คือต่ายซื้อมานะคะจากตลาดต้นละ10 บาทนะนี่ค่ะเขาแข็งแรงดีค่ะ ก็ค่อยๆเจริญเติบโตไปนะคะเห็นดินเปียกๆอย่างนี้เพิ่งรดน้ำเสร็จเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะให้ดูภาพกว้างอีกทีนึงนี่ค่ะ โอเคค่ะวันนี้มาอัปเดตสั้นๆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ